ขอถามดวงชะตาของคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ
สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ในเรื่องของการงานของคุณมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงเรื่องงานก็คือการลาออกนั่นเองนะคะ เพราะว่าสี่ดาบเนี่ยหรืออยู่ในภาวะที่ฉันตกงานอยู่รองานอยู่ว่างงานนะคะ ถ้าคนที่ตกงานรองานว่างงานนี่ก็มีโอกาสจะได้งานแน่นอนนะคะ แต่ เบอร์8เนี่ยเขาบอกว่างานเนี่ยได้แน่นอน แต่อยู่ในลักษณะของ reverse นะคะ ก็คือจะได้งานที่บอกดีเลยล่าช้าหน่อยต้องใจเย็นๆนะคะ แล้วในเรื่องของในด้านการเงินในช่วงนี้เนี่ยบอกว่ามีเงินไว้เนี่ยเก็บไว้กับตัวก่อนอย่าเพิ่งไปลงทุนทำอะไร เพราะบรรยากาศเนี่ยไม่น่าลงทุนเลยนะคะ แล้วเงินสี่เหรียญเนี่ยคนที่มีรถช่วงนี้อยู่ในภาวะที่ต้องไปจับจ่ายใช้สอยเกี่ยวกับเรื่องรถเช่นซ่อมรถบ้าง หรือไปเสียค่าประกันรถอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นในด้านของความรักในช่วงนี้เนี่ยบอกตรงๆว่าอยู่ในลักษณะของไม่ราบรื่นเบื่อหน่ายเซ็งความรักสามเศร้าเนี่ยเข้ามานะคะสำหรับคนที่ อยู่ในด้านของสุขภาพนะคะของคนที่เกิดวันอาทิตย์ต้องระมัดระวังโรคกระดูกนะคะ โดยเฉพาะ ท้องส่วนท้องกระเพาะอาหารลำไส้หรือไส้ตรงไส้ติ่งนะคะ ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ สำหรับดวงชะตาของคนที่เกิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะ ในระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 เมษายนก็จบลงแล้วนะคะสำหรับคนที่สนใจ จะดูลึกๆนะคะ ดูข้อมูลอย่างเชิงลึกโดยละเอียดก็สามารถติดต่อเมจิได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0875036792 ได้ทุกเวลาเลยนะคะ